Songbird สอบตกครับ ผมจะเอาใจช่วยตัวละครที่เห็นแก่ตัว และก็ส่งเสริมการระบาดของโรคทำไมครับ รสชาติของภาพยนตร์นั้นไปไม่สุดสักทาง จะระทึกขวัญก็ไม่ใช่ จะโรแมนติกก็ไม่เชิงครับ เป็นภาพยนตร์ที่มีแง่มุมให้เล่าเต็มไปหมดครับ แต่กลับไม่ได้ต่อยอดประเด็นต่างๆให้ดีเท่าที่ควร Welcome to Filmment Podcast. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ เป็นภาพยนตร์ที่เข้ากับสถานการณ์ในยุคปัจจุบันมากๆครับ เพราะว่าเป็นภาพยนตร์ที่หยิบเอาการระบาดของไวรัส Covid-19 มาเป็นแกนกลางในการเล่าเรื่องครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Songbird โควิด 23 ไวรัสล้างโลก ในปี 2024 ไวรัส Covid-19 เกิดระบาดจนควบคุมไม่อยู่ และได้กลายพันธุ์เป็นไวรัสโควิด 23 จนฆ่าชีวิตผู้คนไปจำนวนมาก ทั้งโลกจึงต้องตกอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวดจากรัฐบาล และมีการใช้ความรุนแรงขั้นสูงสุดในการปราบปรามผู้ที่ฝ่าฝืน คู่รักอย่างนิโก้และซาร่าจำเป็นต้องอยู่ห่างกันหลังจากการระบาด แต่ซาร่ากลับกลายเป็นผู้เข้าข่ายที่จะติดเชื้อ และกำลังจะถูกรัฐบาลจับตัวไป นิโก้จึงต้องพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยซาร่าแฟนสาวของเขาให้ได้ ผมเชื่อนะครับว่าผู้ฟังหลายต่อหลายท่านน่าจะสนใจภาพยนตร์เรื่อง Songbird หลังจากได้เห็นชื่อผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Michael Bay และชื่อภาพยนตร์ที่ใช้โปรโมทอย่าง The Purge และ A Quiet Place นอกจากนี้ยังเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับที่หยิบเอาสถานการณ์ที่ทั่วโลกต้องประสบพบเจอ และได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าอย่างการระบาดของไวรัส Covid-19 มาเป็นแกนกลางสำคัญในการเล่าเรื่องครับ แต่ภาพยนตร์เรื่อง Songbird กลับเป็นภาพยนตร์ที่ขาดเสน่ห์และเทียบไม่ได้เลยกับชื่อต่างๆที่ถูกใช้ในการโปรโมทครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึง Songbird ก็คือการออกแบบโลกหลังการระบาดของไวรัสครับ โดยโลกที่ภาพยนตร์สร้างขึ้นมานั้นยังไม่ถึงขั้นโลกยุคหลังการล่มสลายหรือว่า post apocalypse ขนาดนั้นนะครับ แต่เป็นโลกที่มนุษย์ต้องปรับตัวเพื่ออยู่รอดจากการระบาดของไวรัสครับ โดยที่รัฐบาลเลือกจะประกาศกฎอัยการศึกอย่างเข้มงวด ประชาชนส่วนใหญ่ถูกล็อกดาวน์และมีเพียงแค่คนที่มีภูมิคุ้มกันเท่านั้นครับที่สามารถออกนอกเคหสถานได้ นอกจากนี้ Songbird ยังสามารถถ่ายทอดวิถีชีวิตของตัวละครในเรื่องได้อย่างน่าสนใจครับ เช่น หลังจากออกนอกบ้านทุกคนจะต้องแก้ผ้าอาบน้ำที่หน้าบ้านก่อนเข้าบ้านทุกครั้งครับเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสเข้าสู่ตัวบ้าน การนำสิ่งของเข้าบ้านต้องผ่านการฆ่าเชื้อ UV ก่อนทุกครั้ง การนั่งดูหนังด้วยกันทำได้เพียงแค่ผ่านวิดีโอคอลและการพัฒนาอุปกรณ์ตรวจโรคที่สามารถติดตั้งได้กับโทรศัพท์มือถือซึ่งทุกคนต้องตรวจโรคพร้อมกันทุกวันครับ หลายไอเดียต้องยอมรับนะครับว่ามันน่าสนใจมากๆและก็น่าจะถูกปรับใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงแน่ๆครับหากการระบาดยังควบคุมไม่อยู่แบบนี้ครับ แต่เนื่องจากทุนสร้างที่ไม่สูงนักนะครับจึงทำให้หลายต่อหลายส่วนของโลกหลังการระบาดไม่ได้ถูกสำรวจผ่านภาพยนตร์ครับไม่ว่าจะเป็นมุมมองของรัฐบาลหรือชนชั้นปกครองนะครับกับการแก้ปัญหาระดับโลกอย่าง Covid-23 รวมไปถึงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่ไม่สามารถทนอยู่กับการล็อกดาวน์ได้และประเด็นที่น่าสนใจอย่างการมีสิทธิพิเศษจากการมีภูมิคุ้มกันหรือการคิดค้นวัคซีนก็ไม่ได้ถูกพูดถึงเลยในภาพยนตร์ครับ จึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะครับเพราะหากมองจากมุมนี้ Songbird เป็นภาพยนตร์ที่มีแง่มุมให้เล่าเต็มไปหมดครับแต่กลับไม่ได้ต่อยอดประเด็นต่างๆให้ดีเท่าที่ควรและเลือกที่จะเล่าเรื่องที่ไม่ใหม่เอาซะเลยครับ โดย Songbird เลือกจะเล่าเรื่องราวของนิโก้ชายหนุ่มที่มีภูมิคุ้มกันที่ต้องพยายามช่วยแฟนสาวของเขาอย่างซาร่าให้หนีการจับกุมจากรัฐบาลเนื่องจากเธอมีแนวโน้มที่จะติดเชื้อครับ และมีการวางพล็อตย่อยๆอีก 2-3 เรื่องของตัวละครสมทบนะครับโดยตัวเรื่องพยายามจะผูกทุกอย่างให้เชื่อมโยงกันแต่ก็ยังไม่สามารถทำได้แนบเนียนเท่าไหร่นะครับ และสิ่งที่เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือเงื่อนไขของตัวละครหลักครับเนื่องจากการกระทำของนิโก้นะครับเป็นการกระทำที่ผิดเต็มประตูทั้งการพยายามไปช่วยแฟนสาวอย่างซาร่าที่เป็นเรื่องผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับและวิธีที่เขาเลือกใช้ก็ยังเป็นวิธีที่ผิดกฎหมายซะอีกครับผสมรวมกับความคิดที่ไร้มิติของตัวละครที่ไม่ได้มองสถานการณ์ตรงหน้าด้วยเหตุผลและไม่มีการตั้งคำถามเลยด้วยซ้ำครับว่าการที่ซาร่าเป็นผู้ติดเชื้อและหนีจากการกักตัวมันจะทำให้การระบาดลุกลามไปได้ขนาดไหนจึงทำให้ระหว่างรับชมครับผมมีแต่คำถามครับว่าผมจะเอาใจช่วยตัวละครที่เห็นแก่ตัวและก็ส่งเสริมการระบาดของโรคทำไมครับ นอกจากนี้บทภาพยนตร์ยังมีปัญหาอย่างมากนะครับหลายอย่างของเรื่องเกิดขึ้นอย่างไม่มีที่มาที่ไปและก็จบลงไปอย่างมีคำถามครับลองคิดภาพดูเล่นๆครับว่าขณะที่พระเอกของเรื่องนะครับนิโก้กำลังวิ่งหนีจากกลุ่มวายร้ายอยู่จู่ๆก็มีตัวประกอบคนหนึ่งครับวิ่งเข้ามาช่วยแล้วก็ไม่ได้บอกครับว่าตัวประกอบคนนี้เป็นใครช่วยเหลือนิโก้ทำไมและหลังจากฉากไล่ล่านี้จบลงนะครับตัวประกอบคนนี้ก็ไม่ได้โผล่มาให้เห็นในเรื่องอีกเลยครับ นอกจากคำถามกับสถานการณ์แล้วนะครับความคิดความอ่านของตัวละครก็เต็มไปด้วยคำถามเช่นเดียวกันครับการตัดสินใจของแทบทุกตัวละครเต็มไปด้วยความไร้เหตุผลแทบจะตลอดทั้งเรื่อง และแม้ว่าตัวหนังนะครับจะพยายามหักมุมในช่วงท้ายด้วยการมอบคำอธิบายให้กับผู้ชมครับว่าทุกการกระทำของตัวละครตลอดทั้งเรื่องเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่คำตอบที่ตัวภาพยนตร์มอบให้กลับเป็นการตอกย้ำปัญหาของบทภาพยนตร์ให้แย่ลงไปอีกครับ โดยรวมแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง Songbird โควิด 23 ไวรัสล้างโลกเป็นภาพยนตร์ที่น่าผิดหวังทีเดียวครับรสชาติของภาพยนตร์นั้นไปไม่สุดสักทางจะระทึกขวัญก็ไม่ใช่จะโรแมนติกก็ไม่เชิงครับแม้จะมีการออกแบบโลกหลังการระบาดของไวรัสได้อย่างน่าสนใจนะครับแต่ในส่วนอื่นนั้นต้องเรียนตามตรงครับว่า Songbird สอบตกครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยคำถามจนทำให้ไอเดียตั้งต้นที่น่าสนใจต้องพังครืนลงไปจนหมดสิ้นหลังจากภาพยนตร์จบลงครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Songbird โควิด 23 ไวรัสล้างโลกแม้จะถูกพูดถึงเอาไว้เพียงเล็กน้อยในภาพยนตร์นะครับแต่ผมกลับรู้สึกครับว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่น่าหยิบยกมาพูดถึงและรู้สึกเสียดายครับที่ตัวหนังไม่ได้เล่าประเด็นนี้ให้ชัดเจนมากนักและประเด็นที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ สิทธิพิเศษที่ถูกใช้ในการเอาเปรียบผู้อื่น ในสังคมโลกหลังการระบาดของไวรัสโควิด 23 มีมนุษย์เพียงส่วนน้อยเท่านั้นครับที่มีภูมิคุ้มกันซึ่งคนที่มีภูมิคุ้มกันนั้นสามารถออกนอกบ้านได้โดยที่ไม่ต้องใส่หน้ากากหรือว่าป้องกันอะไรเลยนะครับ นอกจากนี้ตัวภาพยนตร์ยังสร้างกฎเหล็กขึ้นมาข้อหนึ่งครับซึ่งก็คือสายรัดข้อมือสีเหลืองที่ใช้ยืนยันตัวบุคคลของผู้ที่มีภูมิคุ้มกันครับโดยในภาพยนตร์นั้นมีเพียงแค่2ตัวละครหลักเท่านั้นครับที่มีภูมิคุ้มกันคนแรกก็คือนิโก้พระเอกของเรื่องอดีตพนักงานด้านกฎหมายที่ต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการปั่นจักรยานส่งของด้วยความที่ตัวเขาเองมีภูมิคุ้มกันครับจึงทำให้เขาสามารถออกนอกเคหสถานได้ คนต่อมาก็คือเอมเมตฮาแลนด์อดีตพนักงานขับรถของกรมอนามัยครับที่ถูกเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาดูแลด้านความปลอดภัยและก็ควบคุมกฎอัยการศึกอย่างเข้มข้นครับ เนื่องจากการระบาดนั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ทางรัฐบาลไม่มีโอกาสคัดเลือกคนขึ้นมาทำหน้าที่แทนครับทำให้เอมเมตฮาแลนด์ถูกเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นหัวหน้าในที่สุด แม้จะฟังดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลนักนะครับแต่หากสังเกตดูดีๆตัวภาพยนตร์มีการวางเงื่อนไขของ2ตัวละครนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจทีเดียวครับซึ่งเงื่อนไขดังกล่าวก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวละครอย่างฉับพลันจากภูมิคุ้มกันที่ตัวละครมีอยู่นั่นเองครับตัวละครอย่างนิโก้ต้องสูญเสียอาชีพทางกฎหมายเปลี่ยนมาเป็นพนักงานส่งของ ในขณะที่เอมเมตฮาแลนด์เปลี่ยนจากอาชีพคนขับรถมาเป็นผู้ใช้กฎหมายแทนครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างสลับขั้วนี้เองครับที่เป็นตัวกำหนดลักษณะนิสัยของตัวละครผมขอโฟกัสไปที่วายร้ายของเรื่องอย่างเอมเมตฮาแลนด์ก็แล้วกันนะครับเอมเมตฮาแลนด์มองว่าเขาคือผู้ที่ถูกกดขี่มาตลอดทั้งชีวิตจนกระทั่งมีโควิด 23 ระบาดและเขาก็ได้ค้นพบครับว่าตัวเขาเองมีภูมิคุ้มกันครับจนนำมาซึ่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดถึงขนาดที่สามารถควบคุมกฎหมายเอาไว้ในมือนำมาซึ่งการใช้อำนาจจากสิทธิพิเศษอย่างผิดวิธีครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ความรุนแรงกับประชาชนโดยไม่ถามหาเหตุผลการใช้กฎหมายในมือเปลี่ยนผิดให้เป็นถูกใช้ตำแหน่งของตัวเองในการฉ้อฉลหาผลประโยชน์จากการพาคนออกนอกพื้นที่ด้วยสายรัดข้อมือของคนที่มีภูมิคุ้มกัน นอกจากนี้เอมเมตฮาแลนด์ยังทำผิดกฎหมายอีกมากมายนะครับซึ่งตัวเขาได้พูดเอาไว้เองในภาพยนตร์ครับว่า คนที่มีภูมิคุ้มกันคือคนที่แข็งแกร่งกว่าเพราะฉะนั้นเขาจึงสามารถทำอะไรกับใครก็ได้ตามที่เขาต้องการ เมื่อทัศนคติและการกระทำอันบิดเบี้ยวของเอมเมตฮาแลนด์ผสมกับสิทธิพิเศษและอำนาจในมือจึงทำให้การปกครองและการขับเคลื่อนสังคมเป็นไปอย่างยากลำบากครับโดยเฉพาะในโลกยุคที่โควิด 23 ระบาดอย่างหนักการที่ผู้นำหรือผู้มีอำนาจไม่ได้คิดที่จะแก้ปัญหาแต่กลับมองว่าตัวเองสูงส่งกว่าประชาชนทั่วไปและคิดจะตักตวงผลประโยชน์จากการระบาดของไวรัสในทุกมิติแบบนี้คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือประชาชนครับแม้จะมีภูมิคุ้มกันเหมือนกับนิโก้แต่หากผู้มีอำนาจยังคงมีทัศนคติอำนาจนิยมเหมือนในภาพยนตร์แล้วก็ประชาชนทุกคนก็คงไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้แม้จะมีความสามารถในด้านต่างๆแต่ก็จะเป็นได้เพียงแค่ฟันเฟืองเล็กๆในระบบเหมือนกับนิโก้นั่นเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์เรื่อง Songbird โควิด 23 ไวรัสล้างโลกแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์ครับผมให้ไว้ที่ 4 คะแนนตัวบทภาพยนตร์เนี่ยมีแต่คำถามนะครับและผมก็ไม่เข้าใจครับว่าการที่ตัวละครเนี่ยทำผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกไปในรีวิวนะครับว่าเขาพยายามไปช่วยแฟนสาวของเขาให้หนีออกจากการกักตัวซึ่งเงื่อนไขแบบนี้มันไม่สามารถทำให้ผมเนี่ยเอาใจช่วยตัวละครได้ครับนอกจากนี้ตัวหนังยังมีประเด็นที่ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ถูกต่อยอดโดย4คะแนนที่ผมให้เนี่ยให้ไว้ที่การออกแบบโลกหลังการระบาดเป็นหลักนะครับ ในส่วนของงานสร้างหรือว่า production นะครับผมขอให้ไว้ที่6เต็ม10ครับ production ไม่เลวนะครับมีการถ่ายทำที่ใช้ได้จังหวะการตัดต่อก็โอเคครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรพิเศษงานออกแบบของเรื่องก็ยังถือว่าทำได้เพียงแค่ตามมาตรฐานเท่านั้นครับ นักแสดงผมขอให้ไว้ที่6คะแนนครับเล่นได้ไม่ดีไม่แย่นะครับไม่ได้มีใครรู้สึกว่าเล่นแล้วติดขัดแต่ก็ไม่ได้มีใครที่รู้สึกว่าเล่นแล้วพิเศษขนาดนั้นเรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์พอผ่านแทบทุกคนครับ ข้อคิดที่ได้ผมให้ไปที่5เต็ม10ครับแม้ประเด็นหลักจะดีนะครับแต่ตัวหนังเนี่ยไม่ได้เลือกจะขับเน้นประเด็นนี้อย่างเต็มที่ครับเรียกได้ว่าถ้าใครไม่ได้นั่งจับจ้องประเด็นจริงๆเนี่ยก็จะแทบมองไม่เห็นประเด็นที่ตัวหนังต้องการนำเสนอเลยครับ ส่วนสุดท้ายครับก็คือความสนุกครับผมขอให้ไว้ที่5คะแนนครับแม้ตัวหนังจะมีช่องโหว่เต็มไปหมดนะครับบทภาพยนตร์ก็เต็มไปด้วยคำถามตัวละครก็มีลักษณะนิสัยแปลกๆนะครับแต่ถึงกระนั้นก็ยังพอดูได้เพลินๆนะครับไม่ได้แย่ถึงขนาดที่ทนดูไม่ได้นะครับเรียกได้ว่าความสนุกนั้นถือว่าดูได้เพลินๆครับ โดยเฉลี่ยนะครับคะแนนทั้ง5ส่วนของภาพยนตร์เรื่อง Songbird หารออกมาได้อยู่ที่ 5.2 คะแนนครับ และนี่ก็คือ Filmment Review นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Songbird โควิด 23 ไวรัสล้างโลกนะครับหากคุณผู้ฟังท่านไหนไปรับชมมาแล้วนะครับตรงใจหรือไม่ตรงใจอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับต้องขอฝากไว้เช่นเคยครับสำหรับช่องทางการรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Podbean Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับฝ่ายผู้ฟังทุกท่านไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Filmment Podcast.